เริ่มต้นข่าวแรกของเรานะคะไปที่พี่เวียร์ ศุกลวัฒน์กันก่อนเลยค่ะที่ออกมาเปิดใจครั้งแรกเลยนะคะหลังจากเลิกรากับอดีตแฟนสาวอย่างเบลล่าราณีไปพี่เวียร์ยืนยันเลยค่ะว่าไม่มีเรื่องของมือที่สามอย่างแน่นอนค่ะ กลายเป็นประเด็นที่หลายคนยังคาใจอยู่ไม่น้อยเลยนะคะหลังนางเอกสาวเบลล่าราณีที่คบหาดูใจกับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์มานานถึงเก้าปีค่ะได้จบความสัมพันธ์กันด้วยดีโดยลดสถานะเป็นพี่น้องกันนะคะแต่ก็ไม่วายกลับมีข่าวลือว่าทั้งคู่เนี่ยเลิกกันเพราะว่ามีมือที่สามเข้ามาแทรกกลางค่ะล่าสุดหนุ่มเวียร์ออกมาเปิดใจแล้วนะคะยอมรับเลยว่าได้ปรับจูนกับอดีตหวานใจสาวเบลล่ามาได้สักพักใหญ่ก่อนจะตกลงลดสถานะเหลือแค่พี่น้องกันค่ะซึ่งทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีไม่ได้ทะเลาะกันนะคะแล้วก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานที่เคลียร์กันไม่ลงด้วยพร้อมยืนยันว่าไม่มีเรื่องมือที่สามค่ะเป็นแค่มุมมองว่าอยู่ในสถานะพี่น้องเนี่ยคงจะดีกว่าแล้วก็ไม่เสียดายเวลาเก้าปีเลยนะคะเพราะว่าการที่ได้รู้จักกันก็เหมือนแลกเปลี่ยนความคิดแล้วก็สอนกันมาเรื่อยๆส่วนส่วนโอกาส return ในอนาคตตอนนี้ยังไม่รู้นะคะ กับกระแสดราม่าเรื่องมือที่สามเนี่ยพี่เวียก็รู้สึกเสียใจค่ะเพราะว่าไม่อยากให้โยงไปทำร้ายคนอื่นให้เสียชื่อเสียงพร้อมย้ำว่าโสดแล้วทำอะไรก็ได้ค่ะขอเดินหน้า move on ก้าวต่อไปยอมรับว่ามีสาวใหม่เข้ามาคุยบ้างนะคะแต่ว่าไม่ใช่คนในวงการซึ่งก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยค่ะ
เป็นการตกลงร่วมกันแบบไม่ได้แบบว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคือเราคุยกันตลอดเราก็รู้สึกว่าเออดีจังเลยที่แบบที่เราได้คุยกันแล้วก็เข้าใจกันแล้วมันก็ happy ระยะเวลาเก้าปีก็ถือว่า wonderful มากก็ดีที่สุดแล้วครับ ไม่มีครับไม่มีไม่มีก็อยากให้อย่าไปอย่าไปโยงอย่าไปทำร้ายคนอื่นก็คือเรื่องนี้มันก็คือเป็นเรื่องของคนสองคนผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนถึงเชื่อมโยงไปแบบนี้เพราะว่ามันส่งผลเสียกับคนอื่นเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยทุกคนที่รู้จักเราทุกคนที่รู้จักคนที่เป็นข่าวก็รู้ว่ามันไม่มีอะไรแล้วก็รู้สึกว่าเราเสียใจที่ที่คนไปโยงแล้วก็ทำให้เขาเสียชื่อเสียงผมกับน้องก็เราก็พูดกันชัดเจนว่าเราก็เรารู้สึกโอเคกับสิ่งตอนนี้ที่เราตัดสินใจแล้วก็ไม่มีเรื่องอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องไม่มีมือที่สามมือที่สี่อะไรไม่มีเลิกเลิกโยงเถอะครับก็โสดแล้วทำอะไรก็ได้